ข้อมูลตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะกันแพง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
คำแพงอยู่ไหนเอ่ย
กำแพง จ้าเอ๋สวัสดีจ้า เอฟ ซี แล้วสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
ปามาอยู่ในห้อง มันเล่นมันเล่นกับพี่ปาค่ะ
กวนย่ามากวนย่า มาเล่นกับพี่ป่า
มาเล่นกับพี่ปาเอ้าตัวเล็ก คุณนะ ร่างเป็นตะสั่งค่ะ
เอา อย่าไปดึงฮักขาแว่นย่าสิหัก
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มาพี่มา
ใส่อันนี้ใส่ดีดีแพ่นผู้ใดก็ว่าดีเด้
แม่นบ่
ของอัน
เซรั่ม
แม่แม่แตนลอตเตอรี่นั่น
บ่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 อันนั้นบ่
เพิ่นก็ใส่ เห็นบ่หน้าเพิ่นเพิ่นเบิ่นสองสามมื้อละเห็นอืมของไอ้นั่นคือกัน
ใส่สองสามมื้อนึงเนาะ อืม
ของน้องสาวเพิ่นก็ใส่
บ่
ไอ้เดือนก็ใส่ว่าดีไอ้เดือนไอ้เดือนว่า
คันเฮาใส่มันมันหักต่าง
ดีนะแม่ซั่น มันตึงแม่น
มันต่าง
มันเป็นเซรั่มนาโนหน้ากระจก
อืม
ไอ้เดือนก็ว่าดีใส่นี่ล่ะ
บ่
ขายสะทึน ช่วงนี้นะช่วงโปรโมทใหม่ขายสะทึน
อืม
หกร้อยเก้าสิบเก้าแต่ว่าราคาเต็มมันจริงๆพันสองพันสองเก้าสิบเก้าบาท
แล้วมาขายแต่หกร้อยเก้าเก้า
แต่ว่า หกร้อยเก้าเก้า แต่ว่าคันล็อตต่อไปนี่เราจะต้องขาย
เต็มราคา
เต็มราคาพุ่นเด้พันสองร้อยจั่งสิได้ กำไรแต่ว่าก็
อะไร
อันนี้เอาแตะทึน
มา
ขายแตะทึนมัน หกเก้าเก้า ล็อตหน้าเราถึงจะเอากำไรไอ้ของของย่า ของย่าค่ะ
ดื้อ
โทรหาคุณ หน้าไลน์เพิ่นชื่อสมศรี เพิ่นการันตีว่าเลขเพิ่นเนี่ย เข้าสองตัวตรงๆ หน้าโปรไฟล์เป็นผู้หญิงเด้แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าครับ สวัสดีค่ะ
ป้าแดง
สวัสดีค่ะ
ครับผม
<laughs> หน้าโปรไฟล์คือผู้หญิง <laughs> คือว่าครับ
อันนี้ อันนี้เขา อันนี้คือลูกสาว
โอ้ค่ะ ว่าอยู่
ครับลูกสาวผมเอง
ค่ะเป็นคนตั้งให้ติ
อันนี้ลูกสาวไม่ใช่ลูกผม
ค่ะ
ครับ
อ๋อนึกว่าเป็นผู้หญิง
พอของเจ๊แดงล่างนี่ โบแมนโบแมน
ค่ะ
ล่าง ล่างที่เจ๊แดงที่เน้นหนึ่งเก้าเนี่ยเก้ามันมีอยู่แต่ผมผมไม่แน่ใจว่าหนึ่งมันจะมาหรือเปล่าเท่านั้นน่ะ
อ๋อที่ที่ว่าเจ๊แดงลงคลิป
ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่อันนั้นสองศูนย์ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ก็เหมือนผมบอกเมื่อที่แล้วว่าบอกว่าศูนย์ไม่มีผมก็บอกอยู่
อืมค่ะ
ใช่แต่มีเจ็ดอยู่แต่ว่าศูนย์ไม่แน่เก้าก็ไม่มีผมก็บอกอยู่
อืม อืม ค่ะ
เพราะงั้นเจ๊แดงถูกถูก เจ๊แดงถูกไหมงวดที่แล้ว
ไม่ถูกค่ะไม่ถูกเลย
เออผมก็ดูแล้วผมดูแล้วทำไมเสียดายเงินไม่ใช่อะไรหรอกเสียดายเงินเจ๊แดงซื้อเยอะด้วย
ใช่
ใช่เสียดายอ่ะ
งวดนี้ขอถูกมั่งขอขอแนวทางซื้อลอตเตอรี่ยัง
ไม่ใช่ เพราะว่าผมไม่ได้ออก ออกคลิปให้ดูไม่ได้ออก ทางโทรศัพท์ให้ดูหรอกผมจะให้ส่วนตัว
ค่ะ
ถ้าจะให้ตรงๆเลยนะ ผมจะให้ไม่กี่คู่หรอกแค่ประมาณสองคู่อันนี้ไม่ต้องกลับนะมันผมถ่ายรูปให้ดูแหละ
อืมเขียนเขียนเป็นตัวเขียนเป็นตัวแล้วถ่ายลงมานะคะเจ๊แดงก็ปึก
ใช่ถ้า ไม่เอา
นะ
ไม่ไม่เอาผมจะไม่ลดเจ๊แดงผมไม่ลดให้หรอกผมจะให้แบบตรงๆ
จ้า
ผมจะให้ส่วนผมจะให้แบบตรงๆคือไม่ต้องกลับล่างคือล่างบนคือบนอย่างเงี้ย
อืม
ใช่อย่างนั้นแหละเพราะว่าไอ้งวดที่แล้ว มันเจ็ดล่างจะซื้อเจ็ดอะไรมันก็ไม่ถูกหรอกเจ๊แดง
ค่ะ
นะถ้าซื้อหกล่างแน่ หกหมดก็เหมือนผมถ่ายรูปให้ดู มันมีหกศูนย์ หกสี่ หกเจ็ดอย่างนั้นแหละ
อืมค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแหละผมจะให้แบบนั้นแหละ
งวดนี้ได้หรือยังคะ
เพราะว่า ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอพรุ่งนี้ก่อน
รอพรุ่งนี้
ครับ ผมจะให้จะยังไม่อย่าไปซื้อเยอะนะ
อ๋อ
ซื้อล่างตัวเดียวหรือพันหนึ่งก็พอหรือห้าร้อยก็ได้อย่าไปเล่นเยอะ
อ๋อค่ะ
แค่นั้นแหละ ครับเพราะว่าเพราะว่าผมเห็นเจ๊แดงซื้อเยอะเสียดายเงิน
แน่นอนใช่ไหมคะแน่นอนใช่ไหม นะ
ใช่ อะไร ผมบอกแล้วมันมีเก้าผมก็ดูอยู่มันไม่มีเก้าเพราะว่าผมบวกได้หกสี่
อืม
นั่นแหละมาหกสี่เลยใช่
เดี๋ยวงวดนี้จะให้ทาง ทางไลน์ส่งมาให้เนาะ
ถ้าเด็กจะส่งให้เจ๊แดง
ค่ะ
เพราะว่าของผมมาให้ไม่กี่ตัวแต่ผมคัดออกทั้งหมดมัน ทั้งหมดมันมีอยู่สี่คู่ผมจะคัดออกให้มันเหลือสองคู่
บนหนึ่งคู่ล่างหนึ่งคู่เหรอ หรือว่า
ใช่อย่างนั้นแหละ ใช่
อืมเอาเอามันแน่นอนให้เจ๊แดงถูกด้วย
แต่เจ๊แดง
นะ
ใช่ใช่เพราะว่าเราต้องรอก่อนแล้วรอพรุ่งนี้ก่อน
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเก้า ครับเพราะว่าหนึ่งเก้าผมไม่แน่หนึ่งมันจะมาไหมแค่นั้นแหละ
ค่ะค่ะ โอเค
ใช่เพราะว่าเก้ามันมาอยู่แล้วเนี่ย ครับ โอเคแค่นี้แหละเจ๊แดง
โอเคขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับ
เอารอก่อนเนาะค่ะ เพิ่นได้แม่นๆเดี๋ยวจิหรือสิเข้าไปล่อในกลุ่มไลน์ก็ได้ ในกลุ่มไลน์เจ๊แดงก็ได้แต่เขาไลน์เสียตังค์นะคะสามร้อยเก้า สามเก้าเก้า อืม สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะ เสียตังค์เขามา ในกลุ่ม เสียตังเข้ามา J แดงก็ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเอาหวยอาจารย์ต่างๆลง แล้วก็ของต่างประเทศลงให้เนาะค่ะเนาะ ก็มาของคุณกัลยาต่อก็ได้ค่ะท่านผู้ชมนะ ของคุณกัลยา เอาล่างบนเลยเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เนาะค่ะ ล่างบนคุณกัลยาไปเลย เพื่อเป็นการเสียเวลา เดี๋ยว J แดงกับสีลงให้คือเก่า คุณกัลยาเดี๋ยว J แดงเขียนให้ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมเข้ามาตามเบอร์โทรนะ เพจ J แดงเพจปลอมโอ้ยเพจปลอมระบาดทั้งเอาของเลี้ยวไปเงือดหัวสมองอยู่เนาะค่ะเนาะ เพจปลอมเอาไป J แดงตั้งชื่อว่า J แดงคนเดิมหวยแม่นๆก็ไปตั้งชื่อ J แดงคนเดิมหวยแม่นๆตามเนาะค่ะจักสิเฮ็ดจังใดกับพวกกัน สมอง เดี๋ยวสิว่าสิว่าสมองหมาบ่ได้เพราะว่า ว่าสมอง สมองอีหยังล่ะ ก็ว่าสมองหาปัญญาควายมันก็บ่แม่นควายบ่มีสมองเขาว่าเนาะ เอาหวยคุณกัลยาล่าง บนเดี๋ยว J แดงเขียนให้ เพิ่นก็ให้เก้า มาล่าง แล้วก็เพิ่นจับคู่ให้ สำหรับล่างคุณกัลยาด้วยนี่เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ เก้าหก เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ส่วนข้างบน เดี๋ยว J แดงให้เบิ่งตัวเลขเพราะว่า J แดงเขียนไว้แล้วตั้งเมื่อวานนี้เนาะ เดี๋ยวจะกล่าวสิไปนี่จ้ะ โอ้ยเปล่าค่ะท่านผู้ชม เอา สั่งซื้อครีมเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจออันนี้นะ สบู่ส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำสบู่สีขาวหน้าเปล่งปลั่งสดใสดีว่าเดแน่นอนแล้วตัวนี้เด็ดกว่าค่ะ เด็ดมากๆเลย ผู้ใดใส่อยู่น้ำบานนี่ก็ว่าดี หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทล็อตแรกนะคะล็อตล็อตต่อไปล็อตต่อไปนี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเด้อค่ะท่านผู้ชม นะเพราะว่า ขายตามราคาหน้ากล่องเลยพัน
ป้าเออ
พันเท่าไหร่เนี่ยสามสิบมิลลิกรัมเก็บเงินปลายทาง นะกล้องไว้รุ่นพัน พันสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ พันสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะราคานี้แต่ J แดงจะขายในราคาพันสองร้อยบาทเนาะ รอบต่อไป ใส่ดีก็ทักเข้ามารอบนี้หกร้อยเก้าสิบเก้าเอาแต่ทึ่นคอรอค่ะท่านผู้ชม ใจก็ สนใจแคลเซียมยาบำรุงสายตากระทักมาครีมก็ได้ขายดีคือเก่าค่ะส่งของทุกวันเก็บเงินปลายทางแล้วก็ เก็บเงินปลายทางส่งของทุกวันส่งด่วนทางไปรษณีย์ค่ะ อันนี้ของคุณกัลยาค่ะ ข้างบน ห้ากับหกค่ะ ศูนย์ห้าเก้าห้าแปดห้าศูนย์หกเก้าหกแปดหก เก้าหกข้างล่างก็มีเก้าหก เก้าห้าบ่มีข้างบน แล้วก็แปดศูนย์ห้าแปดเก้าศูนย์ห้า แปดหกห้า ห้าหกตัวจับตัวเด่นเลยตัวนี้แปดศูนย์หกเก้าศูนย์หกแปดห้าหกเอาตัวนี้ซ้ำตัวเดียวกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ งวดก่อนเพิ่นก็เข้าอยู่สองตัวตัวโตดมันเนาะผิดแต้มหนึ่ง ผิด ตัวหนึ่งเนาะค่ะ บัสันเกือบถึกเต็งโตดเลย เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่ข้างล่างได้แค่เก้าค่ะเก้าตัวเดียวนะคะวิ่งเก้าตัวเดียวฟันธงไปเลย อ้าวอะไรคะกำแพง เก้าหนึ่งมีไหมเก้าศูนย์จะมีไหมเก้าหกจะมีไหมเนาะค่ะเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ต่อไปก็สิเป็นไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยมาแล้วเด้อค่ะมาแล้ว เดี๋ยวเจ๊แดงมีเวลาอัดคลิปลงให้เด้อค่ะเด้อฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยทาง YouTube นะคะทางเพจมีแต่เพจปลอมอ้อยต้อยโอ้ยเจ๊แดงนาย ปัญญา หากิน งวดที่แล้ว เพิ่นเมื่อกี้นี่ อาจารย์อาจารย์สมศรี มาเนาะ งวดที่แล้วอืม ขอท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูก หวยไปนำกัน ขอให้มีความสุขนะคะ ขอบคุณที่เขามาดูเจ๊แดงจนจบสั่งซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอนะคะ โอ้ยสุดยอดเลยค่ะเจ๊แดงถูกใจ เซรั่มนาโนหน้ากระจกนะคะ มันเป็นเซรั่มนาโนหน้ากระจกทาแล้ว ผิวชุ่มฉ่ำเอา สีท่านี่ละก่อน เพราะหลังมือมันเหี่ยว เออสะลอไว้สะลอไว้ ค่ะ หอม หอมหอมค่ะท่านผู้ชมคำแพงจะไปไหนแล้วลูก คำแพงขา เบิ่งคำแพง ห้องทำงานใหญ่กับว่ามีเราเป็นห้องนอน เอาเล่นกับหมูป่า เอาเอาเอา คำแพงสวัสดี เอฟ ซี หน่อยลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อย ว่าง ว่างว่างสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนเนี่ยสาวคำแพง แตงแรง สาวคำแพงแต่งแหลง เอาความสุขมาฝากท่านผู้ชมเนาะความสุขของเจ๊แดงก็คือความสุขของท่าน เห็นเจ๊แดงมีความสุขท่านก็จะมีความสุขด้วยเนาะ เห็นเจ๊แดงเป็นทุกข์ท่านก็จะเป็นทุกข์ด้วย เอา เอาบ๊ายบายย่าไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย คำแพงบ๊ายบายก่อน จุ๊บบายก่อน จุ๊บบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆโอ้ไปละค่ะท่านผู้ชม คำแพงกี่ดื้อ คำแพงแกงส้ม ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ ย่าไปก่อน